ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณเอนไซม์ลี่เป่า พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติเอนไซม์บำบัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อเลยนะครับสำหรับคนวันพฤหัสในวัย 26 ปีครับตำแหน่งดาวจรเป็นเช่นไร การเงินการงานความรักกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ฮวงจุ้ยพิชัยสงครามครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาที่ดาวอังคาร จรเข้ามาสู่ดาวราหูซึ่งตีดังต่อไปนี้ราหูหมายถึงความมืดแต่ท่านเกิดวันพฤหัสครับความมืดเกิดขึ้นยังไงครับระมัดระวังเรื่องอากาศการปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารให้ดี และดาวอังคารนี้ ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เพราะดาวอังคารที่สิงสถิตหลังวันเกิดและเดือนเกิดในปีนั้นๆของท่านจะเป็นนักโภชนาการตัวยงครับ คนวันนี้ชอบ อุ่นอาหารให้ร้อนก่อน คือรู้จักเลือกครับในการรับประทานอาหารแต่ของต้องร้อนสดใหม่อยู่เสมอครับของค้างคืนของเก่าจะมาทำแล้วโอ้โหโดนคนวันนี้ด่าและซวยบรรลัยตลอดชีวิตเลยนะ ดาวอังคารหมายถึงความใจร้อนครับแน่นอนครับและยิ่งอังคารกับพฤหัสก็คือดาวคู่มิตรกัน เกื้อหนุนกันดีครับแต่ยังไงมีราหูที่ควบคุมดวงชะตาอยู่ มีทั้งดีและไม่ดีครับดังต่อไปนี้ครับเพราะดาวอังคารเข้ามาโคจรในตำแหน่งของราหูแบบนี้นะครับ ทำให้ท่านเดือดร้อนเพราะผู้อื่นอยู่ในเกณฑ์ชะตาวัย 26 ปีครับ ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟเช่นเดิมครับขี้หลงขี้ลืมครับวัยนี้เจออะไรมาเยอะแยะมากมายระมัดระวังเรื่องการถูกทำร้ายจากผู้อื่นการทะเลาะวิวาทด้วยนะฮะ สุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องระบบเลือดการรับประทานอาหารที่มากจนเกินไปครับสิ่งที่สำคัญที่สุดมีเกณฑ์ชะตาในการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ที่อยู่และหน้าที่การงานวิธีแก้ครับขอให้ท่านปรับเปลี่ยน แก้ไขโยกย้ายตำแหน่งก่อนที่ภัยจะมาครับ แทนที่ท่านจะย้ายไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ตามหลักวิชาการฮวงจุ้ยเพราะว่าดาวอังคาร สถิตณระบบการเงินที่ขึ้นขึ้นลงลง ขอให้ท่านวางน้ำล้นตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ให้ดีนะครับ น้ำต้องสะอาดครับใสๆอย่าเอาอะไรไปกองตรงนี้เมื่อแก้ฮวงจุ้ยย้อนกลับมามาดูเรื่องดวงครับ ดาวอังคารหมายถึงการเคลื่อนที่เร็ว คราวที่แล้วผมให้สร้างกุศลอีกอย่างแต่ตอนนี้จับเต็มๆนะขอให้ท่านสร้างกุศลดังต่อไปนี้นะครับบริจาคนะครับ เป็นน้ำมันเติมรถครับวัดวาอารามที่ไหนต้องใช้ รถ ในการเดินทางเป็นค่าน้ำหมูกน้ำมันการเดินทางของพระสงฆ์องค์เจ้าครับโดยเฉพาะพระที่จะเดินทางไปธุดงค์ครับบริจาครองเท้าให้พระนะฮะที่จะออกไปเดินธุดงค์หรือไปทำกิจสงฆ์ต่างๆนะครับเป็นอานิสงส์บุญรวมถึงร่มด้วยนะครับ กดด้วยนะครับเท่านี้แหละครับเป็นการปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยนะครับให้ระมัดระวังและหมั่นดูแลทิศตะวันออกเฉียงใต้ให้ดีนะครับต้องมีน้ำล้นนะฮะ เคลียร์ให้โล่งๆเคลียร์ให้สะอาดแล้วช่วงหน้าครับ ตำแหน่งดาวอังคารจรออกดาวดวงไหนที่จะส่งผลถึงเกณฑ์ชะตาท่าน จะให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆดังต่อไปนี้ในช่วงหน้าต้องตามอายุ27ปีคนวันพฤหัสช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคต่างๆเหล่านี้อาจเกิดกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ในร่างกายเราเองก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ การพร่องเอนไซม์ทำให้กระบวนการฟื้นฟู ซ่อมแซม และสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายบกพร่อง อันเป็นที่มาของโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลายแก่ร่างกายเร็วกว่ากำหนด อาการที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณกำลังขาดเอนไซม์ 1. รู้สึกเหนื่อยเพลียจากการกินอาหารมื้อหนัก 2. อ่อนเพลียประจำ 3. ท้องผูก 4. ท้องอืด จุกเสียด แน่นท้องเป็นประจำ 5. มีกลิ่นปาก 6. ภูมิแพ้ง่าย แผลหายช้า ปัญหาต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถชดเชยได้ด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่าเอนไซม์ ลี่เป่าเอนไซม์เป็นเอนไซม์บำบัดคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สำคัญ 1 แคปซูล สาหร่ายสไปรูลีนา คุณสมบัติให้โปรตีนคุณภาพสูง งาดำบดอบแห้ง จมูกข้าวสาลี รำข้าวกล้อง และยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ที่สกัดจากต้นกล้าพืชอีก 20 ชนิด ลี่เป่าเอนไซม์เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ภูมิแพ้ ระบบหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผิดปกติ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง หากท่านต้องการฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ ปกป้องสุขภาพของท่านให้ห่างไกลจากโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลาย ต้องลี่เป่าเอนไซม์เท่านั้น
ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3เป็นอาหารเสริมที่ว่าหายเร็วมากฟื้นตัวเร็วมาก
เดิมก็เป็นโรคเบาหวานนะฮะก็หลังจากทาน เอนไซม์ที่เป่าขึ้นมาก็อาการก็ดีขึ้นคือช่วยสุขภาพได้ดีนะ
ผมเป็นโรคหลายโรคทั้ง3โรคโรคริดสีดวง โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคเกาต์ตอนที่ไม่ได้กินรีเป่าเนี่ยผมต้องเอายาโรงพยาบาลมาพ่นอยู่ตลอดเวลากินยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย ยาพ่นตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างกับผมเนี่ยตอนนี้ร่างกายผมตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยมันผิดกับเมื่อก่อน
โรคเบาหวานมา2 ปีกว่าแล้ว แล้วก็โรค หืดโรคหอบเป็นกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นไซนัสมาทานรีเป้าแล้วก็ทานมาเดือนแรกก็รู้เลยครับดีแล้วตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆถ้ารีเป้านี่ดีผมรับประกันได้ครับ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับ เป็นมะเร็งที่เพดานปาก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลี่เป่านะครับ ให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้ทานมานะแต่นั้นมีอาการที่ดีขึ้นมากๆครับ ทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอนี่แผลผ่าตัดหรือแผลในปากเนี่ยยังมีจน เห็นได้ชัด แล้วก็คุณหมอก็ตรวจดู ส่องกล้องก็ไม่พบว่ามีเนื้อร้ายอะไร ตอนนี้ไม่ต้องทำการฉายแสงแล้ว ผลิตภัณฑ์ลี่เป่านี้ได้ให้ชีวิตใหม่กับผมจริงๆครับ
ถ้าเจอรีบเป่าแล้วรีบทานเลยค่ะ ดีจริง ๆ นะคะ
ทานลี่เป่าเป็นประจำเหมือนดิฉันนะคะ ทุกคนจะมีสุขภาพดี และมีผิวพรรณดีสวยงามค่ะ
ทุกเสียงต่างยืนยันในคุณภาพว่าลี่เป่าเอนไซม์ดีต่อสุขภาพจริง
โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกบรรจุ 100 แคปซูล ราคา 1,200 บาท พิเศษสุด 3 กระปุกเพียง 2,500 บาทเท่านั้น ด่วน สั่งซื้อได้ที่โทร 081 755 2291 081 755 6061